นะครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับครูสยามนะครับวันนี้จะมาสอนวิทยาศาสตร์นะครับ ชั้น ประถมศึกษาปีที่5นะครับในเรื่องของแรงเสียดทานนะครับ แรงเสียดทานคืออะไรแรงเสียดทานก็คือแรงที่เกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัส ของวัตถุ2ชิ้นนะครับ ผิวสัมผัสของวัตถุ2ชิ้น ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเรากำลังดื่มน้ำนะครับ สิ่งไหนครับที่สัมผัสกัน ก็ได้แก่มือใช่ไหมครับมือที่จะสัมผัส มือสัมผัสกับแก้วนี่ สัมผัสเพื่ออะไร เพื่อไม่ให้แก้ว ตก หรือหล่นลงไป หรือต้องการที่จะหยิบแก้วขึ้นมา เพื่อจะดื่มน้ำ มือและแก้วสัมผัสกันแล้ว แรงต้าน หรือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้นระหว่างมือกับแก้ว นะครับ ตัวนี้มีคนกำลังดีดกีตาร์ ดีดกีตาร์นะครับ สิ่งที่สัมผัสกัน ก็ได้แก่ 1 มือหรือนิ้วมือ นะครับกับสายกีตาร์ เนาะ ก็จะมีการดีด เพื่อให้เกิดการสัมผัสกัน แล้วก็แรงเสียดทาน อย่างเด็กสองคนนี้กำลัง เล่น ตัวต่อ สิ่งไหนที่สัมผัสกันนะครับ ก็ได้แก่มือและตัวต่อใช่ไหมครับ มือและตัวต่อสัมผัสกัน สัมผัสเพื่ออะไรเพื่อไม่ให้ตัวต่อหล่น ต้องการยกตัวต่อขึ้น มันก็จะเกิดแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นแล้ว เนาะนะครับ มาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงเสียดทานนะครับ ปัจจัยที่ส่งผลต่อแรงเสียดทานปัจจัยแรกก็คือลักษณะของผิวสัมผัส แรงเสียดทานจะเกิดขึ้นได้ ก็ลักษณะของผิวสัมผัสที่ส่งผล เนาะนะครับถ้าลักษณะภาพแรกเป็นไงครับนักเรียน ภาพแรกก็จะเป็น ภาพที่มีพื้นผิวเรียบ ภาพที่สอง พื้นผิวขรุขระ เนาะ ถ้าเกิดกรณียกตัวอย่างนักเรียนอยากจะใช้ลูกบอลกลิ้ง บนผิวพื้น ที่จะทำให้ มันไว นักเรียนก็ใช้ลูกบอลกลิ้งบน พื้นผิวไหนครับ ก็ต้องเลือกเป็นพื้นผิวที่มีความเรียบใช่ไหมครับ ส่วนพื้นผิวที่ขรุขระก็จะทำให้เกิดแรงเสียดทานเกิดขึ้นเยอะ เกิดแรงเสียดทานแล้วก็แรงต้าน เพื่อไม่ให้ลูกบอล ไหลไปไวใช่ไหมนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แต่ถ้าเป็นพื้นผิวเรียบเนี่ยจะไหลไปไวมากนะครับ ปัจจัยที่2ก็ได้แก่มวลของวัตถุมวลก็คือน้ำหนัก เนาะอันนี้มวลมากกว่า มวลน้อยกว่า มวลมากก็ต้องมีน้ำหนักมากกว่า เวลา มีมวลของวัตถุที่มาก แรงเสียดทานก็จะเกิดขึ้นมาก นะครับ อย่างเช่นถ้ามีการยก ตู้หรือโต๊ะที่หนักๆมีความหนักมาก เราก็จะทำการยกหรือเคลื่อนย้ายหรือดันเนี่ยดันโต๊ะเนี่ย ดันวัตถุเนี่ย ให้ไปเนี่ยก็จะช้าลงเพราะมันเกิดแรงเสียดทานขึ้นมากเนื่องจากมีมวลของวัตถุเยอะ นะครับ นะมวลหรือน้ำหนักนะครับ ต่อไปชนิดของวัตถุนี่ปัจจัยที่ส่งผลต่อ แรงเสียดทาน ก็ได้แก่ชนิดของวัตถุแต่ละชนิดผิวมันเป็นไงครับก็ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละชนิดก็จะมีผิวแตกต่างกันไป เนาะผิวขรุขระบ้าง เป็นทรงเป็นรูปทรงเป็นเหลี่ยม นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ของวัตถุชนิดของวัตถุไป ข้อดีและข้อเสียของแรงเสียดทานนะครับเรียน ข้อดีก็คือแรงเสียดทานเนี่ย มีประโยชน์ต่อการเคลื่อนที่ นะครับทำไมฟุตบอลเขาไม่ทำเป็น รูปทรง เหลี่ยมมาเรียน ทำเป็นสามเหลี่ยมได้ไหม ไม่ได้นะครับเวลาเราเตะฟุตบอลรูปสามเหลี่ยมนี่รับรองได้เลยเตะไม่ไปไกลแน่นอนนะครับ เขาก็เลยต้องทำ <coughs> ให้มันผิวเรียบ ผิวเรียบแล้วก็ทรงกลม เช่นการเดินบนผิวเรียบเห็นไหมครับ หรือขรุขระเนี่ย ก็จะส่งผลต่อการทรงตัว หรือการเล่นฟุตบอลเนี่ยบอลก็จะกลิ้งไปในแนวตรงหรือ ไปในทิศทางที่เราต้องการข้อเสีย ของแรงเสียดทานก็คือมีผลต่อการเคลื่อนที่ โดยถ้าแรงเสียดทานมากก็จะทำให้การเคลื่อนที่ได้ลำบากก็เหมือนกับ วัตถุใช่ไหมถ้าฟุตบอลหรือพื้นหญ้าถ้าฟุตบอลเนี่ยมีน้ำหนักที่น้ำหนักมาก เป็นไงครับเราเตะไม่ขึ้นใช่ไหม พื้นหญ้าเป็นหญ้าที่สูงใครเคยเล่นฟุตบอล บนพื้นหญ้าที่สูงบ้าง การเลี้ยงบอลมันก็จะไปยากบอลก็จะกลิ้งไปยาก พื้นผิว มันก็จะเกิดแรงเสียดทานมากนะครับ การลดและการเพิ่มแรงเสียดทาน การลดแรงเสียดทานก็ได้แก่ การลดพื้นที่ผิวสัมผัส ก็คือการลด พื้นที่ผิวสัมผัสที่จาก สัมผัสเยอะ ก็จะ ลดลงหรือน้อยหรือเพิ่มความลื่นนี่ ก็ได้แก่ การเวลา เราใช้ แป้ง ช่วยเวลามือเราเหนียวเหนียวเนาะเราจับ วัตถุอื่นแล้วก็เราก็ต้องอาจจะใช้น้ำมันในการหล่อลื่นหรือแป้งนะครับ เพื่อ เพิ่มความลื่นให้กับผิวสัมผัส ไม่เกิดแรงเสียดทานเกิดขึ้น การเพิ่มแรงเสียดทานก็ได้แก่การเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส การลดความลื่นของพื้นที่ผิวโอ้มันลื่นไปแล้ว มือมันลื่นเวลามือเราจับน้ำมันมันลื่นเราต้องการให้มันลดความ ลื่นเนี่ย ลดแรงเสียดทานเราก็ต้องไปล้างมือ เพื่อที่จะให้น้ำมันนั้นมันออกไปเพื่อให้มือเราสัมผัสแล้วมันไม่มีการลื่นเวลาเราไปจับใครเคยจับปลาไหลบ้าง ปลาไหลเป็นไงปลาไหลก็จะตัวมันลื่นๆนะครับ ตัวมันลื่นแล้วก็เวลาเราจับมันก็จะหลุดออกไป นะครับ โอเค วันนี้ก็จะมีตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างของการ เกิดแรงเสียดทานอย่างเช่นการปั้นตุ๊กตาหิมะเห็นไหมนักเรียนแรงเสียดทานเกิดขึ้นระหว่างอะไรครับ ระหว่างผิวสัมผัส ความหมายของมันบอกแล้วว่าจะเกิดขึ้นระหว่างผิวสัมผัสของวัตถุ2วัตถุ อย่างเช่นนี่เป็นไงครับปั้นตุ๊กตาหิมะ ผิวสัมผัสก็คือมือ กับหิมะ เนาะ การปั้น การว่ายน้ำ การว่ายน้ำก็จะเป็นเกิดขึ้นระหว่างผิวอะไรร่างกายของเราทั้งหมดกับน้ำ ถ้าเปรียบเสมือนน้ำเนี่ยเป็นน้ำมันที่หนืดๆเป็นไงครับ ว่ายน้ำได้ไวไหม ไม่ไวนะครับแต่พื้นผิวของน้ำเนี่ย มันไม่หนืดเหมือนน้ำมัน หรือว่าโคลนนะครับใช่ไหมเวลาใครลงโคลนมันก็จะหนืดๆนะครับนี่การเตะฟุตบอลเกิดขึ้นระหว่างอะไรเท้ากับฟุตบอล เนาะเท้าหรือ ฟุตบอลกับพื้นหญ้านะครับที่ จะเกิดผิวสัมผัสระหว่างกันแล้วก็เกิดแรงเสียดทานเวลาเราเตะฟุตบอลเนี่ยทำไมมันไม่ไปให้มันสุดขอบโลกไปเลย1แรง2แรงเสียดทานที่เกิดขึ้น เนาะผิวสัมผัสของมันตกลงพื้นแล้วมันก็โดนชะลอไปนะครับ อันนี้ก็เป็น ตัวอย่างเนาะเล่นตัวต่อดีกีตาร์เล่นแบดมินตันเล่นเจ็ตสกีการจับแก้วน้ำการล้างหน้าการล้างจาน นะครับ วันนี้ก็ ขอจบ การนำเสนอในเรื่องของแรงเสียดทานเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนทำแบบฝึกหัดด้วยนะครับ จะอยู่ในนั้นนะครับทำแบบฝึกหัดใน Google Classroom ที่ครูแชร์ให้นะครับ10 คะแนนนะครับ สวัสดีครับ